ถ้าตอนนี้ใครกำลังรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง และไม่รู้จะก้าวเดินต่อไปยังไงนะคะ อยากให้รู้ไว้ว่าคนต้องเคยผ่านช่วงเวลายากลำบาก และมันจะผ่านไปได้เสมอ ขอให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ และเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าเดิม เชื่อเถอะว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ และในทุกๆวันใหม่ก็จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ รอเราอยู่ ความท้าทายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ทุกครั้งที่คุณล้มลงและลุกขึ้นใหม่ คุณจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม ไม่มีความล้มเหลวใดที่จะอยู่กับเราตลอดไป และความหวังก็ยังคงมีเสมอ ให้กำลังใจขอให้คุณเชื่อในตัวเอง เชื่อว่าคุณมีพลังมากพอที่จะผ่านทุกอุปสรรคจะต้องดีกว่าวันนี้เสมอ ไม่ว่าวันนี้จะหนักแค่ไหนจงก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง แล้วคุณจะพบแสงสว่างที่ปลายทางอย่างแน่นอนค่ะ หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หรือรู้สึกว่าไม่เหลือพลังใจอีกต่อไป อยากให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้เดินลำพัง และทุกความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงบททดสอบหนึ่งที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ทุกย่างก้าวที่ก้าวไป คือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในอนาคต แล้วก็ให้กำลังใจว่าขอให้เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่รออยู่ตรงหน้าย่างก้าวที่คุณก้าวไป คือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในอนาคต ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่ตรงหน้า จงก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและศรัทธา แล้วคุณจะพบว่าไม่มีสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้ และถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้ช่วยเติมพลังใจให้คุณได้ อย่าลืมแบ่งปันความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้อีกในครั้งต่อไปนะคะ เราจะเติบโตและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะๆเลยนะคะ